ด้วยเหตุนี้เราจึง ได้นั่งสมาธิภาวนา เป็นประจำทุกวัน มีความภาคเพียรละบาปอกุศล ในจิตใจ เจริญกุศลธรรม ให้มีขึ้นในจิตใจ มีการเจริญอานาปานสติ มีสติ ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกที่จมูก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ภาคเพียรพยายาม ละวางความนึกคิดต่างๆ เพื่อให้จิตใจได้รับความสงบตามลำดับ จนถึงความตั้งมั่นเป็นสมาธิแนบแน่น เป็นอัปปนาสมาธิ ได้แก่การบรรลุถึงปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตฌาน ดังที่กล่าวมานี้ก็เพื่อที่จะให้จิตใจของเรา ได้บรรลุถึงซึ่งความหลุดพ้นในวัฏสงสาร ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสและประทานมา พระองค์ตรัสไว้ว่า พระองค์บรรลุคุณธรรมล้ำเลิศนี้ได้ ก็เพราะการเจริญ อริยมรรคมีองค์แปดนี้ เหล่าพระอรหันตสาวก ก็สามารถบรรลุธรรมนี้ได้ ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนี้ ด้วยเหตุนี้พุทธบริษัททั้งหลาย ที่มีการนั่งสมาธิภาวนาเจริญอานาปานสติ เป็นประจำทุกวันในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ ชื่อว่าเป็นบุคคลผู้ดำรงตน อยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด เพื่อที่จะได้รับผลคือ นิโรธธรรมคือความหลุดพ้น อันเป็นผลจากการเจริญมรรคที่สมบูรณ์แบบนี้นี่เอง เพราะฉะนั้น ขอให้เราชาวพุทธได้ตระหนักถึง ข้อที่หก เจ็ด แปดนี้นะ ก็คือสัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็คือการเจริญสมาธิ เป็นประจำทุกวัน เป็นวิถีของชาวพุทธ ที่ควรทำไว้เป็นประจำ ให้เป็นอุปนิสัย ให้เป็นวาสนาของตน ในชาตินี้ที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว